มารดาคือบุพการีที่เปี่ยมล้นไปด้วยบุญคุณ แต่การมีแม่ที่อัปรีสู้ไม่มีจะดีกว่า สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Perfect Sister พฤติกรรมซ่อนนรก หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้ง fanpage Facebook และ Instagram เมื่อทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามาเปิดเรื่องกันที่ครอบครัวที่มีแม่เลี้ยงเดี่ยวมีนามว่าลินดา ลูกอีก 3 คน ประกอบด้วยซันดราพี่คนโต เบฟน้องคนรอง และบ๊อบบี้ลูกชายคนเดียวในครอบครัวนี้ ครอบครัวที่มีฐานะปานกลางซันดราและเบฟอายุไล่เลี่ยกันมากต่างกันแค่1 ปีทำให้ทั้งสองสนิทและรักกันมากตัวติดอย่างกระตังเมแต่พอ4 ปีหลังจากนั้นบ๊อบบี้ก็โผล่มาพร้อมการลาจากของคุณพ่อพ่อไปมีครอบครัวใหม่แล้วและในวันนี้ครอบครัวเล็กๆของลินดาได้ย้ายบ้านเข้ามาสู่บ้านหลังใหม่ถึงมันจะคับแคบไปสักหน่อยแต่ก็พอถูไถไปได้บ้างซันดราและเบฟได้แต่จินตนาการแม่ในอุดมคติของตนว่าต้องดีและรวยอย่างงู้นอย่างนี้แต่การจินตนาการมันก็ไม่อาจจะเป็นความจริงเนื่องจากลินดาเป็นแม่ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ซึ่งนั่นก็ทำให้ซันดราต้องดูแลน้องๆด้วยตนเองถึงตัวเธอจะเป็นเด็กแต่ความคิดความอ่านก็เป็นผู้ใหญ่และก็เห็นได้ชัดว่าสองพี่น้องคู่นี้เป็นความแตกต่างที่ลงตัวซันดรามีไลฟ์สไตล์ที่แซ่บเปรี้ยวเบฟมีไลฟ์สไตล์ที่เข้มขรึงเพราะเธอเคยเฝ้าฝันว่าเธออยากเป็นส่วนหนึ่งของทไวไลท์เลยแต่งตัวแบบนี้ทั้งคู่สามารถดูแลตัวเองได้โดยที่แม่ไม่ต้องมาช่วยเหลือไปโรงเรียนวันแรกด้วยความร่าเริงทั้งคู่ตัวติดกันมากคงจะมีเพียงสิ่งเดียวที่จะแยกพี่น้องคู่นี้ออกจากกันนั่นก็คือผู้ชายเพราะว่าเบฟกำลังคบหาดูใจกับจัสตินหนุ่มมาขรึมที่มีไลฟ์สไตล์เดียวกับเบฟทั้งคู่ไม่ชอบเข้าสังคมสักเท่าไหร่โลกส่วนตัวสูงมากยากต่อการเข้าถึงต่างจากซันดราที่มีคนหลายล้อมรอบตัวเพราะเธอมีอัธยาศัยดีเข้าได้กับทุกคนและถึงแม้ซันดราจะเป็นสาวเปรี้ยวตามวัยแต่พอถึงเวลาจำเป็นเธอก็สามารถเป็นผู้ปกครองได้เธอไปโรงเรียนของบ๊อบบี้น้องชายเพื่อประชุมผู้ปกครองแทนแม่ซึ่งเธอก็ทำได้ดีด้วยแต่เมื่อกลับมาเธอก็ต้องเจอกับข่าวร้ายเนื่องจากคุณแม่แอบดื่มเหล้ามาอีกแล้วนั่นทำให้ซันดราต้องย้ำเตือนว่าแม่มีเข้าเวร8 โมงนะรีบไปอาบน้ำซะแม่เขาเครียดกับการย้ายบ้านพร้อมกับที่ทำงานใหม่ทำให้เธอต้องพึ่งเหล้าอุปนิสัยของแม่มีท่าทีงองแงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเธอท้อเธอก็จะร้องไห้ก็เป็นหน้าที่ของซันดรานี่แหละที่ต้องประคับประคองครอบครัวนี้เห็นได้ชัดว่าอายุไม่ใช่ตัวกำหนดวุฒิภาวะเพราะว่าลูกอย่างซันดราบางทีเธอก็ได้สอนสั่งผู้เป็นแม่ว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไรในยามที่เจอวิกฤตเช่นนี้วิกฤตที่ความเครียดครอบงำจิตใจ ซันดราเป็นบุคคลที่ดีต่อครอบครัวมากแม่ลำบากเธอก็คอยชี้แนะแต่เมื่อต้องคุยกับน้องๆเธอก็ทำหน้าที่พี่ที่ดีเข้าหาน้องๆอย่างใจจริงในนามของพี่สาวคนหนึ่งมิใช่มาในฐานะแม่เบฟนั้นเครียดจัดกับพฤติกรรมของแม่ซันดราเลยมาพูดคุยเพื่อปลอบใจเบฟก็ระบายความรู้สึกว่าแม่เป็นแบบนี้อีกแล้วปากก็บอกว่าจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่สุดท้ายกลับเป็นแม่เองที่ไปพึ่งเหล้าจนเมาหัวราน้ำเดี๋ยวทุกอย่างก็จะแย่ลงไปอีกสองพี่น้องเครียดมากกับสิ่งที่แม่เป็นและในค่ำคืนนั้นทั้งคู่ก็ไปปาร์ตี้กันเบฟก็ได้แต่นั่งดูดปุ้นและดื่มเหล้ากับแฟนส่วนซันดราที่เห็นตัวอย่างจากแม่เธอเลยไม่คิดที่จะดื่มเหล้าและในงานนั่นเองทำให้เธอได้เจอเพื่อนใหม่อย่างเอชลีซึ่งทั้งคู่รู้จักกันมานานแล้วแต่ก็ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่และเมื่อได้พบปะพูดคุยกันก็ทำให้รู้ว่าศีลเสมอกันทำให้เข้ากันได้งานปาร์ตี้จบลงโดยที่ซันดราพยุงน้องกลับบ้านในยามวิกาลและเมื่อมาถึงบ้านก็ต้องตกใจเพราะว่าบ๊อบบี้ยังไม่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องต้องไปเรียนแต่เช้าแม่ไม่ได้คำนึงในส่วนนั้นเพราะว่าเธอกำลังเมาอยู่เมื่อแม่ถูกลูกสาวจับได้เธอก็ได้แต่ขอโทษและโทษตัวเองว่าแม่มันห่วยและเธอก็ลงโทษตัวเองโดยการกรีดข้อมือซันดราที่ได้มาเห็นแม่ทำอย่างนั้นเธอก็ได้กล่าวขอโทษแม่ที่ทำให้แม่กดดันถึงแม่จะห่วยก็ไม่ควรทำอย่างนี้ทุกอย่างมันต้องดีขึ้นเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้อย่ากังวลเลยนะแม่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นและหลังจากนั้นเวลาก็ล่วงเลยจนมาถึงวันขอบคุณพระเจ้าเพื่อนบ้านเครือญาติได้มาพบปะพูดคุยกันและบนโต๊ะอาหารนั้นก็มีเด็กหนุ่มเดวิดที่ดูจะแอบชอบซันดราเอามากๆและในบรรยากาศที่สุขสันต์ลินดาก็ขอขัดจังหวะเธอไม่อยากทำให้บรรยากาศมันเสียแต่ต้องพูดเพราะทุกคนในนี้คือกำลังใจเธอตกงานมีการเลิกจ้างในโรงพยาบาลที่เธอทำงานอยู่เพื่อนบ้านก็ได้แนะนำให้เธอไปหาทนายเพื่อฟ้องโรงพยาบาลซะลินดาก็ถูถ่ายไปว่าไม่ต้องกังวลฉันกำลังคบกับผู้ชายคนใหม่เขาเป็นทนายเด็กๆยังไม่รู้จักแต่ต้องชอบเขาแน่ประโยคนั้นทำให้ซันดราและแบทถึงกับกุมขมับอีกแล้วเหรอแม่แฟนคนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยและลินดาก็ได้เผยความจริงสาเหตุที่เธอเปิดประเด็นเรื่องตกงานเพราะเธออยากจะขอยืมตังเครือญาติเพราะเธอแทบจะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านแต่ถึงแม้ลินดาจะเอ่ยไปอย่างนั้นก็ไม่มีใครพร้อมช่วยเหลือเธอเพราะตลอดมาลินดาชอบเบี้ยวเงินแต่อย่างน้อยๆก็มีป้ามาธาที่เอ็นดูซันดราและแบทคอยให้เงินไปเรียนอยู่เสมอแต่ก็ไม่พร้อมให้ลินดายืมเงินเพราะว่าไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งลินดาก็ไม่เคยจ่ายตามนัดซันดราที่เอือมระอาต่อพฤติกรรมของแม่เธอเลยออกไปเดินเล่นกับเดวิดเพราะว่าไม่อยากอยู่ในห้องนี้แล้วในส่วนของแบทเธอก็เห็นภาพบาดตาแม่ดื่มเหล้าจนได้หลังจากที่ผิดหวังจากการยืมเงินทุกอย่างมันดูแย่ไปหมดคุณแม่ไม่น่าทำอะไรแบบนี้เลยแต่แล้วก็ยังดีที่แม่ไม่ได้พูดโกหกเรื่องแฟนใหม่ที่เป็นทนายเขามาพร้อมเงินสองพี่น้องพยายามตีซี้กับสตีฟแฟนใหม่ของแม่แต่ก็ดูเหมือนว่าสตีฟจ้องจะปี้แม่อย่างเดียวแทบไม่สนใจที่พวกเธอผูกมิตรเลยแต่ทว่าหลังจากที่สตีฟเข้ามา ชายแก่หัวงูก็ชอบมาคุกคามเบฟทำให้เบฟต้องอึดอัดกับพฤติกรรมเฒ่าหัวงูของสตีฟแต่เธอก็ต้องทนอยู่ในสถานการณ์นี้ต่อไปเพราะว่าไม่อยากให้บ้านถูกยึดซันดราก็ได้แต่ปลอบใจน้องและจะช่วยปกป้องน้องเองและนั่นไม่ใช่แค่ครั้งเดียวมันเริ่มจากตอนที่ไม่มีใครเห็นจนต่อหน้าแม่สตีฟก็ไม่สนใจเบฟได้แต่หลีกหนีเท่านั้นสตีฟเป็นผู้ชายที่หยาบคายเพราะว่าบางครั้งหลังจากที่ลูกๆกลับบ้านเข้ามาก็เห็นว่าแม่ที่อยู่ในขณะมึนเมากำลังโดนสตีฟกระหน่ำอยู่ที่ห้องรับแขกนั่นเป็นภาพบาดตาที่เด็กๆไม่อยากเห็นกิริยาของสตีฟช่างต่ำเตี้ยเลี่ยดินเขาเป็นคนชอบใช้อารมณ์และความรุนแรงจนเบฟทนไม่ไหวเลยโทรแจ้งศูนย์ช่วยเหลือเด็กแต่ทว่าก็ไม่มีหลักฐานที่มากพอที่จะมัดตัวสตีฟเบฟเลยชวนพี่สาวไปปรึกษากับพ่อแต่พ่อกลับน้อยใจเนื่องจากพวกเธอไม่ค่อยมาหาพ่อเลยยกเว้นตอนที่ต้องการเงินแถมสิทธิ์การเลี้ยงลูกก็อยู่กับลินดาถึงแม้เขาจะเป็นพ่อแท้ๆก็ไม่มีอำนาจใดในการดูแลเด็กๆเนื่องจากศาลได้ตัดสินแล้วว่าเด็กๆอยู่ในการครอบครองของแม่พึ่งพ่อไม่ได้ก็มาปรึกษาคุณป้ามาธาซึ่งคุณป้าก็คอยให้คำปรึกษาและพร้อมที่จะช่วยเหลือแต่คุณป้าได้แนะนำว่าให้โอกาสแม่เขาหน่อยเธอเพิ่งจะย้ายบ้านและเพิ่งตกงานเธอคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักนิดแต่ถ้ามันแย่มากกว่านี้รีบมาบอกป้าละกันและไม่นานซันดราที่คอยดูแลแม่ที่มึนเมาอยู่เป็นประจำเธอก็ได้เห็นรอยบอบช้ำตามตัวแม่แม่ยอมให้มันทำแม่ได้ยังไงแต่แม่ก็ทำได้แค่นิ่งเฉยและสตีฟก็ยังเพ่งเล็งเบฟอย่างไม่หยุดหย่อนซันดราก็ได้ระเบิดอารมณ์ไล่สตีฟออกจากบ้านไปซะแต่ก็รู้ดีอีกไม่นานเขาต้องกลับมาแน่เนื่องจากเขาเป็นคนจ่ายค่าเช่าที่นี่เขามีเงินมีอำนาจทุกสิ่งอย่างในบ้านหลังนี้ความเครียดและกังวลมันระอุอยู่ในสมองสองพี่น้องแต่ด้วยความเป็นเด็กพวกเขาจะทำอะไรได้จะหนีออกจากบ้านและจะไปอยู่ที่ไหนแม่ชอบพาพวกเขาตกต่ำไปอยู่เรื่อยยิ่งพาสตีฟเข้ามาในบ้านอีกทุกอย่างมันช่างเลวร้ายทั้งสองต่างรู้ดีว่าพวกเราเป็นหญิงสาวที่แสน perfect การเรียนก็ไม่ได้ย่ำแย่สักวันเราจะมีอนาคตที่ดีเพียงแค่ต้องผ่านช่วงเวลานี้สิ่งที่ทำได้คือต้องต่อสู้และอดทนต่อไปแต่ทว่าที่โรงเรียนวันนั้นเบฟกลับพูดตลกต่อหน้าเพื่อนๆว่าเราจะมีโอกาสจับเงินล้านเพราะว่าถ้าหากแม่ตายเราจะได้เงินประกันและมีอนาคตที่สวยหรูและเราทั้งสองอาจจะไม่ต้องอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนื่องจากพวกเราอายุ16แล้วแต่ถ้าหากต้องถูกส่งไปอยู่กับญาติคงจะเหลือแค่ป้ามาธาแต่มันก็ดีเพราะป้ามาธารวยมากในส่วนของบ๊อบบี้น้องชายคงจะตกอยู่ในการดูแลของพ่อซึ่งเห็นได้ชัดว่าบ๊อบบี้อยากอยู่กับพ่อมากนั่นเป็นแค่เรื่องตลกที่สองพี่น้องพูดคุยกับเพื่อนแต่รายละเอียดทำไมมันชัดเจนเหลือเกินและด้วยความคึกคะนองพวกเขาได้รวมตัวกันและคิดวิธีการฆ่าแม่อย่างสมบูรณ์แบบบางก็คิดว่าขังทันเอาไว้ในรถบนรถที่กำลังเคลื่อนที่แต่ทว่ากรมธรรม์จะไม่จ่ายเงินถ้าหากนั่นเป็นการฆ่าตัวตายคงจะมีแผน2คือมอมให้แม่เมาและตกบันไดลงมาตายแต่ที่บ้านบันไดไม่สูงมากขนาดนั้นจะมั่นใจได้ไงว่าแม่จะตายเลยคิดที่จะเผาแม่ทั้งเป็นแต่มันก็โหดร้ายมากเกินไป นั่นเป็นแค่ความคิดในโลกความเป็นจริงมันต้องแนบเนียนและก็ละเอียดมากกว่านี้ซึ่งซันดราก็นึกออกว่าแค่ทำให้แม่เมามากและพาแม่ไปอาบน้ำและปล่อยให้แม่จมน้ำตายอยู่ในอ่างมันเป็นวิธีที่ดีพอสมควรเป็นการจัดฉากที่สมบูรณ์แบบแต่นั่นก็เป็นแค่การหยอกล้อพูดคุยเรื่องตลกระหว่างเพื่อนเท่านั้นเมื่อเลิกเรียนสองพี่น้องก็ได้กลับบ้านมาก็ต้องตกใจเมื่อได้เห็นสตีฟนั่งรออยู่แม่อยากให้ลูกๆย้ายบ้านกันไปอยู่ที่บ้านของสตีฟเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเช่าห้องนี่ครอบครัวเราจะได้สมบูรณ์กันสักทีมีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งลูกๆคิดว่าไงสิ่งที่แม่คิดทำให้ซันดราถึงกับปรี๊ดแตกหนูอาบน้ำให้แม่หนูเห็นบาดแผลที่ตัวแม่และแม่ก็รู้ว่าเบฟต้องทนโดนอะไรจากสตีฟบ้างแม่จะบ้าไปแล้วหรอและเธอก็วิ่งกลับเข้าห้องไปซันดราหงุดหงิดเป็นอย่างยิ่งแต่ในขณะเดียวกันเบฟเธอกลับใจเย็นและคิดว่าต้องทนแค่อีกไม่นานเราอาจจะใช้เวลาในการวางแผนฆ่าแม่แค่1 เดือนเท่านั้นหลังจากนั้นพวกเราก็เป็นอิสระแค่ย้ายไปอยู่เพื่อให้แม่ตายใจฉันคงต้องระวังตัวมากขึ้นก็แค่กลับมาจากโรงเรียนเปลี่ยนชุดอาบน้ำแล้วก็ไปที่บ้านแฟนไม่เห็นจะยากสักหน่อยนั่นทำให้ซันดราคิดที่จริงจังที่จะฆ่าแม่สองพี่น้องกับแก๊งเพื่อนได้รวมตัวกันในการวางแผนฆ่าแม่ให้แนบเนียนซันดราจริงจังต่องานนี้ไปอย่างมากแต่ดูเหมือนว่าเบฟมัวแต่เล่นกับแฟนแถมแก๊งเพื่อนยังคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกพวกเธอแม่งไม่จริงจังกับเรื่องนี้เลยซันดราเชิดหน้าหนีกับกลุ่มเพื่อนและโดยประเด็นนั้นทำให้สองพี่น้องเริ่มงอนและเริ่มไม่พูดจาต่อกันแผนลับฆ่าแม่ก็ถูกล้มเลิกเนื่องจากตัวตั้งตัวตีไม่สามารถขี่กันเลยแต่ทว่าเหตุการณ์ในวันนั้นกลับพลิกผันทุกอย่างบ๊อบบี้ทำแก้วเหล้าแตกทำให้สตีฟโมโหและตบหน้าบ๊อบบี้อย่างจังน้องชายเอาแต่ร้องไห้แทนที่แม่จะมาช่วยดูแลแต่แม่กลับทำอะไรไม่ถูกและตามไปง้อสตีฟซะงั้นทั้งที่สตีฟทำผิดทำไมแม่ต้องใส่ใจมันสองพี่น้องได้จ้องหน้ามองกันและคิดว่าแผนการที่เคยล้มเลิกต้องนำกลับมาใช้แล้วซึ่งพวกเธอได้ติดต่อแก๊งเพื่อนและนัดวันเวลาในการลงมือจัสตินเป็นคนจัดหายาเพื่อจะใช้มอมแม่ให้เมาส่วนเอชลีย์ก็จะหารถมาให้เพราะว่าหลังจากที่ฆ่าแม่ได้พวกเธอก็จะออกไปกินมื้อค่ำด้วยกันเพื่อสร้างหลักฐานที่อยู่ซึ่งในค่ำคืนนั้นระหว่างที่แม่กำลังเมาเบสก็ป้อนยาให้แม่ทีละเม็ดทีละเม็ดจนแม่เริ่มสติเลื่อนลอยหลังจากนั้นซันดราก็ชวนแม่ไปอาบน้ำและเมื่อแม่เอียงตัวลงไปในอ่างซันดราก็จะลงมือเองกดหัวแม่ลงไปในน้ำอย่างช้าๆเบฟก็จับเวลา4 นาทีเพื่อให้มั่นใจว่าแม่จะจมน้ำตายแต่ในระหว่างที่กดหัวแม่อยู่นั้นแม่กลับขัดขืนซันดราก็ได้แต่สู้แรงของแม่ระหว่างนั้นโทรศัพท์ก็ได้ดังแอชลีย์เป็นคนโทรมาแบบก็ไปรับสายปล่อยให้ซันดราต้องลงมือกับแม่เพียงลำพังเธอตกใจกับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่แล้วเวลา4 นาทีก็ได้หมดลงแม่ไม่มีการเคลื่อนไหวมั่นใจได้แล้วว่าเธอตายและสองพี่น้องก็รีบออกจากบ้านเพื่อรีบไปพบเพื่อนที่ร้านอาหารแอชลีย์แทบไม่อยากเชื่อว่าสองพี่น้องจะฆ่าแม่ได้ลงคอในขณะที่แบบกำลังตื่นเต้นกับความสำเร็จที่ได้ทำลงไป ซันดรากับปรี๊แตกแบดทิ้งให้เธอต้องจัดการแม่คนเดียวเธอเลยคุมอารมณ์ไม่ไหวโชคยังดีที่แบบคอยดูแลเธอและกลับมาที่บ้านตามแผนก่อนที่จะให้แบบโทรหาตำรวจแกล้งร้องไห้ว่าเจอศพแม่ตายและตำรวจก็ได้มาตรวจสอบพื้นที่แบบร้องไห้ตีบทแตกซันดราก็เอออตามที่แบดพูดตำรวจได้วินิจฉัยว่าเธอจมน้ำตายสาเหตุก็เพราะว่าเมาเพราะว่าตรวจพบแอลกอฮอล์ในเลือดมากเกินขนาดและทุกอย่างก็เป็นไปตามคาดสองพี่น้องได้มาอยู่กับป้ามาธาบ๊อบบี้ก็ไปอยู่กับพ่องานศพของแม่ถูกจัดอย่างเรียบง่ายสองพี่น้องไม่มีท่าทีโศกเศร้าใดๆแถมยังตื่นเต้นที่ได้มาอยู่ในบ้านหลังใหญ่โตของป้ามาธาชีวิตของสองพี่น้องเปลี่ยนไปจัสตินเริ่มกลัวที่จะเข้าใกล้แบบส่วนซันดราหลังจากที่ไม่ต้องรับภาระเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ต้องดูแลน้องๆเธอก็เริ่มเฮฮาปาร์ตี้ดื่มเหล้าเมาไม้จนขาดสติและพลั้งปากพูดกับดอนนี่เด็กหนุ่มนักกีฬาประจำโรงเรียนว่าเธอฆ่าแม่ด้วยตนเองด้วยมือข้างนี้ในขณะที่เธอกำลังเมาและดอนนี่ก็นำข่าวนั้นไปแพร่กระจายไปทั่วโรงเรียนจนทำให้พวกเธอเกิดกระแสว่าพวกเธอกล้าฆ่าคนได้ยังไงแต่ทว่านั่นก็เป็นแค่ข่าวลือที่เล่ากันปากต่อปากไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าพวกเธอฆ่าแม่และด้วยกระแสนั้นทำให้สองพี่น้องเริ่มดังชันดราที่ปรับตัวเข้ากับแสงสีเสียงกับเพื่อนฝูงมากมายที่มารายล้อมเธอก็เริ่มดื่มมากขึ้นเมาไม้มากขึ้นและเธอก็เริ่มกลายเป็นเหมือนแม่เธอที่เอาแต่เมาในทุกๆคืนที่ได้ปาร์ตี้และการที่เธอเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังตีนก็ยอมมีคนต้องเป็นห่วงซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเดวิดเด็กหนุ่มที่พยายามจีบเธออยู่ซันดราเห็นถึงความจริงใจที่เดวิดให้มาเลยปฏิเสธความรักนั้นเนื่องจากเธอไม่ดีพอเธอทำเรื่องเลวร้ายมาอย่างอาทิเช่นถ้าฉันบอกว่าฉันเคยบู๊ผู้ชายในโรงหนังระหว่างที่เขาดูหนังอยู่แล้วถ้าเป็นเรื่องที่แม่ฉันตายโดยไม่ใช่อุบัติเหตุล่ะซันดราพยายามกล่าวอ้างมากมายเพราะว่าไม่อยากให้เดวิดมาคบกับคนที่ทำเรื่องเลวร้ายอย่างเธอหารู้ไหมว่านั่นคือหนทางสู่ความชิบหายบรรลัยวิปนาศเพราะว่าเดวิดกลับไปแจ้งเรื่องนี้กับตำรวจเพราะคิดว่าสิ่งที่ซันดราพูดมาอาจจะเป็นความจริงในเรื่องการตายของแม่เดวิดเลยมาทำท่าทีชวนเธอไปขับรถเล่นและพยายามพูดคุยหลอกล่อให้ซันดราพูดความจริงเพราะว่าตำรวจได้ติดไมค์ไว้ที่เดวิดแล้วสุดท้ายซันดราก็ยอมรับสารภาพว่าการตายของแม่ไม่ใช่อุบัติเหตุเพราะแม่ไม่มีใครสนใจตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตอยู่รวมถึงตอนที่จากไปทุกคนทำเหมือนแม่ไม่มีตัวตนเพราะว่าแม่เป็นคนที่เลวไหลมากหลังจากนั้นสองพี่น้องและแก๊งเพื่อนก็ถูกนำตัวมาสอบสวนซึ่งเริ่มแรกเดิมทีพวกเธอก็ปากแข็งไม่ยอมพูดความจริงแต่เมื่อโดนกดดันพ่อแม่ของเอชลีได้จ้างทนายเพื่อปกป้องลูกสาวเอชลีได้สารภาพความจริงและให้ความร่วมมือกับตำรวจเธอเลยโดนกักตัวเป็นพยานต่อมาก็เป็นจัสตินที่กลัวโทษเขาเลยสารภาพทุกอย่างว่าเขาเป็นคนจัดหายามาให้เองสุดท้ายสองพี่น้องก็ถูกสอบสวนและโดนจับได้ในที่สุดพวกเธอถูกแยกออกจากกันและส่งไปยังสถานพินิจคนละที่ และไม่มีโอกาสได้เจอกันอีก กรรมใดใครก่อกรรมนั้นยอมคืนสนอง ถึงแม้พวกเธอจะคิดดีมากแค่ไหน แต่การฆ่าบุพการีก็ย่อมไม่ใช่เรื่องดี และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง หนังที่สร้างมาจากเรื่องจริง เรื่อง Perfect Sister ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 5.6 เต็ม 10 คะแนน เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย